เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องครับ การดูโลอุดร เส้นนี้ไม่เท่าไหร่ครับ เกียร์ไม่มีด้วย เกียร์ไม่ได้คา
ไม่เป็นไรกำเบรกหน้าไว้ ถอดหมวกก่อน ร้อน
ดีครับ
โอเคไหมฮะ
สวยงามครับ
ขอ คอมเมนต์หน่อยฮะ
ไม่เท่าไหร่ครับ ดูหน้าซะก่อน
<laughs>
เอ๊ะ
เราจะปีนหินขึ้นไปข้างบนนั่นแหละครับผม จริงมันก็ไม่ได้หินเยอะครับ มันเป็นแค่ช่วงๆ ประมาณช่วงละสิบเมตรอะไรเงี้ย โอเคครับ เดี๋ยวพักก่อน